สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องไอซ์เช่นเคย วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่น map แต่งตัวให้ประทับใจนั่นเอง แต่ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะป่านนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น map แต่งตัวให้ประทับใจนั่นเองแบบนี้นะคะน้องไอซ์ขอแอบกระซิบบอกไว้ก่อนนะว่ามีแบบเกี่ยวกับเรื่องของลาน่าด้วยนะคะ ช่างทำเล็บนะคะ นี่ก็มีคนทำเล็บนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ แทนที่ลาน่านั่นเอง โอเคค่ะ มาเริ่มแต่งตัวกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราขอเลือกสีผิวก่อนนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องไอนะคะ ก็จะไม่ได้แต่งตามโจทย์ที่เขาให้นะ เดี๋ยวน้องไอนะคะ ก็จะแต่งตามสไตล์ตัวเองเลยนะคะ ที่อยากจะแต่งนะ มาดูกันนะคะว่าถ้าเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ นี่รองเท้านะคะ น้องไอก็จะใส่เป็นรองเท้ากระต่ายนะคะ น่ารักมาก อุ้ยน่ารักน้องไอเป็นคนที่ชอบกระต่ายนะคะ มันน่ารักอะ แล้วก็เอาทรงผมนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มัดเป็นแกะแบบนี้ อุ้ยหน้ายังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวขอเลือกชุดก่อนนะคะ โอเค เอาเป็นนี้นะคะ แล้วก็ใส่กับกางเกงขายาวนะคะ เป็นกางเกงยีนขายาวนะ นี่เอาอันนี้นะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวต้องไปเลือกหน้าตาแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะไม่มีหน้าตาน่ากลัวมาก โอเค อ้าว โดนแย่งนั่งนะคะทุกคน หืม โอเคค่ะ มาแต่งหน้ากันดีกว่า เอาไหนดี อันนี้ก็สวยนะคะ แต่น้องไอว่ามันดูแรงเกินไปนะ นี่ก็สวย เฮ้ย อันนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน ไอเอาอันนี้แหละค่ะ สวยมาก นี่น้องไอเดินแบบเชิดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของตกแต่งนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้เหลืออีกตั้งสามนาทีแน่ ตอนนี้นะคะเหลือสองนาทีแล้วนะ เร็วมาก ถือกระเป๋าก็ได้ค่ะ สะพายกระเป๋าแบบนี้นะคะ โอเค นี่น้องไอเป็นสีชมพูนะคะ แบบนี้สีชมพูสวยมากเลยค่ะ นี่ นี่ทุกคนดูสิ เป็นไงคะ ใครชอบสไตล์การแต่งตัวของน้องไอซ์บ้างนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะ นี่เดินแบบสวยมากเลยนะคะ เขาก็มีท่าทางด้วยนะคะ นี่น้องไอซ์ก็ชอบท่านี้อยู่นะคะ มันดูสวยดี โอเคค่ะ โห บางคนแต่งเป็นสตรอเบอรี่อะไรเลยเนี่ย ว้าว สุดยอด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรอีก นี่เดี๋ยวน้องไอซ์นะคะ จะลองเจาะสะดือดูนะคะ เป็นแบบนี้ ตรงที่เจาะสะดือนะคะ เป็นรูปหัวใจแบบนี้น่ารักมาก โอเคค่ะ น้องไอซ์ก็เป็นสีชมพูนะคะ เพราะน้องไอซ์เนี่ยชอบสีชมพูมากๆเลย นี่แล้วก็ตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะคะ นี่ค่ะก็เราก็จะได้แบบนี้นะคะสุดยอดเลยสวยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรอกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเดินแฟชั่นโชว์นะ นี่มีคนเดินมาแล้ว เขาแต่งเป็นคล้ายๆสตรอเบอรี่เลยนะคะ คนนี้น้องไอก็ เฉยๆนะคะ ไม่ได้อะไรมากก็เลยให้แค่สองพอค่ะ โหแบบนี้นะคะ ค่อนข้างค้างนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ คนที่สองโห คนนี้มาสีชมพูเยอะเกินไปนะคะ แต่น้องไอค่ะก็ชอบสีชมพูนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ชอบสีชมพูแบบแป๊ดๆนี้มากนะคะ ชอบสีชมพูแบบอ่อนๆค่ะ อืมคนนี้ก็ใช้ได้ค่ะ แต่น้องไอไม่ชอบสีเหลืองนะคะ โอเคค่ะ ให้แค่สองพอนะ นี่น้องไอออกมาเดินแล้วค่ะ นี่ มาดูกันนะคะว่ารอบนี้นะคะ น้องไอจะติดอันดับหรือเปล่า นี่นะคะ ดูน้องไอโพสท่าสิ นี่มีคนจะให้น้องไอไหมเนี่ย ดูกันนะคะ โอเคค่ะ หุย อุ้ยทุกคนน้องไอไม่ติดอันดับเลยนะ น่าเสียดายมากเลยอะ โอ้ยนึกว่าจะได้ที่สาม ที่สามก็ยังดีนะคะ ไปดูกันว่าน้องไอได้ที่เท่าไหร่ โห น้องไอได้ตั้งที่เจ็ดแน่ อืม ที่สิบนะคะ มีผู้เล่นสิบคนนะคะ น้องไอได้ที่เจ็ด ก็ถือว่าโอเคนิดเดียวค่ะ นั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปไหนอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะคะ บ๊ายบาย